สวัสดีครับผมเอ็ม Sanchai สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิวและทดลองเลื่อยชักตัวนี้ให้ดูนะฮะซึ่งสินค้าตัวนี้ก็เป็นสินค้าจาก Banggood นะฮะถ้าใครดูแล้วสนใจสินค้าตัวนี้นะฮะผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติมได้ต่อไปก็มาดูนะว่าอุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ภายในกล่องมี User Menu Adapter Charge แบตเตอรี่ ใบเลื่อย4ใบ แล้วก็ตัวเลื่อยชัก เลื่อยชักใช้แรงดัน 21 โวลต์ หรือใช้แบตเตอรี่ 21 โวลต์นั่นเอง แบตเตอรี่ที่มาใช้งานด้วยก็เป็นแบตเตอรี่ 21 โวลต์ พร้อมอะแดปเตอร์ชาร์จ 21 โวลต์ DC แต่ว่ารายละเอียดที่เขาเขียนว่า output 36 ถึง 48 0.8 แอมป์ ตัวนี้ไม่จริงนะฮะ เขาจะมีปุ่มล็อกอยู่ด้านข้าง ต้องปลดล็อกก่อน ถึงจะกดให้ตัวเลื่อยชักเนี่ยทำงานได้ ถ้าเรากดไม่ลึกมากเนี่ย รอบชักก็จะทำงานเบาๆ มอเตอร์ที่มากับตัวเลื่อยชักเองเนี่ยเป็นมอเตอร์แบบแปลงถ่าน ไม่ใช่มอเตอร์ brushless นะฮะ ระยะชักนะฮะ 10 มิลนะฮะ ไม่เกิน 15 มิล แล้วก็สามารถตัดเหล็กได้ประมาณ 2 มิล ตัดไม้ได้ประมาณ 0-300 มิล แล้วก็ตัดพลาสติกเองเนี่ยอยู่ที่ 100 มิล จะไปทำการทดลองตัดไม้นะฮะ ก็จะติดตั้งใบเลื่อยสำหรับการตัดไม้ตัวนี้ กดคลิกล็อกตรงนี้แล้วก็ทำการติดตั้งใบเลื่อยนะฮะ ลงไปแบบนี้ปล่อย เขาก็จะล็อก รูปแบบเลื่อยชักแบบนี้น่าจะติดตั้งใบเลื่อยได้แค่ 2 แบบ หันคมเลื่อยลงไปด้านล่างกับหันขึ้นมาด้านบน
ตัวนี้เป็นกิ่งไม้แห้งนะฮะ มาลองดูว่าตัว เลื่อยชักจะตัดเข้าได้ดีหรือไม่นะ ถือว่าตัดได้ค่อนข้างเร็วนะฮะ จะลองตัดตรงนี้ดูว่าเขาจะตัดเข้าได้ดีและเร็วเท่าไหร่นะมาดูกัน จะเลื่อยแบบรอบช้าๆก็ได้นะครับ ช่วงสุดท้ายเนี่ยตัว ไม้เนี่ยมันหนีบใบเลื่อยนะฮะ อาจจะแบบติดบ้าง นี่ผิวตัดก็สวยดีนะครับ ต่อไปก็จะทำการทดลองตัดท่อ PVC นะฮะ ก็จะเริ่มจากท่อขนาดเล็ก ตัวนี้เป็นท่อขนาด1นิ้ว ตัวนี้เป็นท่อขนาด2นิ้ว ผมใช้ใบตัดเหล็กนะฮะในการตัดท่อ PVC ต่อไปเนี่ยก็จะทำการทดลองนำเลื่อยชักเนี่ยมาตัดเหล็กกล่องขนาด 1 นิ้ว แล้วก็ขนาดนิ้วคูณ 2 นิ้ว เหล็กกล่องเนี่ยหนาไม่เกิน 1.8 มิลนะฮะ หรือไม่เกิน 2 มิลนั่นเอง ตัวนี้เป็นเหล็กกล่อง 1 นิ้วคูณ 2 นิ้ว การตัดเหล็กนะฮะที่หนาไม่เกิน 2 มิลเนี่ยผมรู้สึกว่าก็ตัดเข้าได้ค่อนข้างดีนะฮะ
และนั่นนะฮะก็เป็นการนะฮะทดลองใช้งานตัวเลื่อยชักตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานตัดไม้ตัดเหล็กตัดท่อ PVC งานช่างทั่วไปนะฮะซึ่งไม่ได้นำไปใช้กับงานตัดเหล็กที่หนาหรือตัดไม้ที่หนาเกินไปเนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ดี แล้วถ้าใครนะฮะสนใจตัวเลื่อยชักตัวนี้ และอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิป ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ และในคลิปทดลองเลื่อยชักตัวนี้นะก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกับผมใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ